เรียนผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ประธานกรรมการและคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวพนารัตน์ วสุวัฒนศรี ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ขอรายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ระหว่างวันที่ 1 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2564 ถึงวันที่ 30 เดือนกันยายน พ.ศ. 2565 โดยแบ่งออกเป็น2ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง มีภาระงานซึ่งแบ่งออกเป็น2ด้าน คือ 1. ด้านการบริหารวิชาการ ได้เป็นผู้นำทางวิชาการเต็มเวลา และร่วมปฏิบัติการสอนกับครูประจำชั้นจำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในทักษะเสริมประสบการณ์ กิจกรรมรับอรุณ และกิจกรรมทางสังคม อีกทั้งเป็นผู้นำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และนิเทศการสอนในชั้นเรียนจำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ที่ได้ให้คำแนะนำปรึกษาในการจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับแผนการสอนเฉพาะบุคคล และจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ อบรมบ่มนิสัยผู้เรียน ในการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมจำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบ ความมีวินัย และความสามัคคี 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งเต็มเวลา โดยนำหลักธรรมาภิบาลมาเป็นแนวทางการบริหารจัดการ ควบคู่กับวงจร PDCA เพื่อให้การบริหารตามโครงสร้างการบริหารงานทั้ง 5 กลุ่มงาน คือ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานทั่วไป และกลุ่มบริหารกิจการพิเศษ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ถูกต้อง ตามกฎระเบียบ มีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล ด้านการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ได้พัฒนางานวิชาการและเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้วยการสร้างความตระหนักให้กับคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้เห็นความสำคัญของการจัดการศึกษา สำหรับเด็กที่มีความบกพร่อง โดยร่วมกันวิเคราะห์ สภาพแวดล้อม เพื่อหาจุดแข็งและจุดอ่อนภายในสถานศึกษา วิเคราะห์อุปสรรค มองหาโอกาสจากชุมชนและเครือข่ายที่เชื่อมโยงกับบริบทและสภาพท้องถิ่นในชุมชน เพื่อนำข้อมูลมาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการกำหนดเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ วิสัยทัศน์ กลยุทธ์ พันธกิจ ในการพัฒนาผู้เรียน และพัฒนาสถานศึกษา นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันจัดทำมาตรฐานการศึกษา ในระบบประกันคุณภาพภายใน มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตามภารกิจหลักของศูนย์การศึกษาพิเศษ ในการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม เตรียมความพร้อม และฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กที่มีความบกพร่อง โดยได้นำหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ พุทธศักราช 2562 มาเป็นแนวทางในการพัฒนา และจัดทำเป็นหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ พุทธศักราช 2564 ซึ่งหลักสูตรสถานศึกษา นับว่าเป็นหัวใจในการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ และการดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยได้จัดให้มีการทบทวน ปรับปรุง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความเหมาะสมกับบริบทสถานศึกษาเป็นประจำทุกปี ในปีการศึกษา 2564 ได้มีแนวคิดในการพัฒนางานวิชาการ จึงได้กำหนดรูปแบบ BTS Model มาเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรม ที่เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาด้วยการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย ส่งเสริมและพัฒนาครู บุคลากร นำภูมิปัญญาท้องถิ่นและเศษวัสดุเหลือใช้ มาจัดทำสื่อนวัตกรรม นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษามาจัดการเรียนการสอนให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดให้มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อร่วมกันคิดวิธีการแก้ไขปัญหา และนำกระบวนการวิจัยในชั้นเรียนมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ตลอดจนมีการนิเทศกำกับติดตามและสอนงานในรูปแบบของคณะกรรมการ นำผลการปฏิบัติงานมาร่วมกันพิจารณาปรับปรุง เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมได้อย่างเต็มตามศักยภาพ และเกิดผลการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพ สำหรับด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้นำหลักธรรมาภิบาลและวงจรคุณภาพ PDCA มาเป็นแนวทางการบริหารจัดการ เพื่อให้การบริหารงานตามโครงสร้างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยจัดทำคู่มือการปฏิบัติงาน จัดทำปฏิทินการดำเนินงานที่เป็นไปตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายที่ชัดเจน มีการจัดเก็บข้อมูลของผู้เรียน ผ่านระบบโปรแกรมสารสนเทศ Special Education Technology หรือระบบ SET และระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ CARPER ในการพัฒนาผู้เรียน อีกทั้งได้นำรูปแบบ 5S Model มาใช้ในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้วยการค้นหาศึกษาข้อมูลพื้นฐานผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อพาน้องกลับมาเรียน โดยการคัดกรองผู้เรียนเป็นรายบุคคล ด้วยแบบคัดกรองคนพิการทางการศึกษา และหาแนวทางช่วยเหลือพัฒนาผู้เรียนให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ประเมินความสามารถพื้นฐานผู้เรียน เพื่อวางแผนการพัฒนาและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ผ่านแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล แผนการสอนเฉพาะบุคคล และส่งต่อผู้เรียนเพื่อเข้าสู่ระบบการศึกษาการประกอบอาชีพ และอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ ได้พัฒนางานจากการศึกษาสภาพปัญหาของสถานศึกษาและท้องถิ่น เพื่อเป็นข้อมูลในการกำหนดนโยบายที่ชัดเจน สอดคล้องตรงกับภารกิจของสถานศึกษา ที่เน้นการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร คณะครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุตามวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้ว่า มุ่งพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ สถานศึกษามาตรฐาน บริการเต็มใจ ใส่ใจเทคโนโลยี มีนวัตกรรม สัมพันธ์ส่วนร่วม จึงได้สร้างนวัตกรรมทางการบริหารในรูปแบบเพชรโมเดล เพื่อให้ทุกกลุ่มงานตามโครงสร้างการบริหารงานทั้ง 5 กลุ่มงาน มีแนวทางการปฏิบัติงานที่ชัดเจน ทันต่อสถานการณ์ และเกิดผลงานที่มีคุณภาพ อีกทั้งพัฒนาระบบเทคโนโลยี Google Site ที่เชื่อมโยงกับเว็บไซต์ส่วนตัวของครูผู้สอน เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลการจัดการเรียนการสอน การปฏิบัติงานด้านอื่น ๆ อย่างเป็นระบบ ที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย และนำข้อมูลที่จัดเก็บไว้มาใช้งานได้ทันที ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ปลูกฝังและสร้างความตระหนักให้กับคณะครูและบุคลากรในการสร้างเครือข่าย ความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และผู้เกี่ยวข้อง เพื่อให้เครือข่ายทั้งหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนา จัดให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันแม่แห่งชาติ วันเด็กแห่งชาติ และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นการอนุรักษ์ประเพณีไทย ให้ผู้เรียนเกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย อีกทั้งยังได้จัดทำบันทึกข้อตกลง ร่วมกับโรงเรียนที่จัดการเรียนรวม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารจัดการศึกษาพิเศษสำหรับผู้ที่มีความต้องการพิเศษ ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้ศึกษาค้นคว้า และแสวงหาความรู้อย่างสม่ำเสมอในการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ ด้วยการศึกษาแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ เข้ารับการอบรมสัมมนา ประชุมเชิงปฏิบัติการ กับหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะด้านต่างๆ ที่นำมาพัฒนา เป็นแนวทางในการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงาน โดยการนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้า มาสร้างรูปแบบ มี TS Model ในการพัฒนางานวิชาการ รูปแบบ PES Model ในการบริหารงาน และการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน ครู บุคลากร และรูปแบบ 5S Model ในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยเน้นการทำงานแบบมีส่วนร่วมกับคณะครู บุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เริ่มตั้งแต่การวางแผน การดำเนินงาน การตรวจสอบร่วมกัน การปรับปรุงพัฒนางาน และการร่วมชื่นชมผลงานที่เกิดขึ้น โดยนำหลักการโคชชิ่งมาใช้ในการพัฒนางานและพัฒนาคนเพื่อให้มีผลการปฏิบัติงานที่มีคุณภาพ ส่งผลให้ได้รับความวางใจและการยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน เครือข่ายที่เกี่ยวข้อง จนได้รับรางวัล ดังนี้ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท จำนวน 3 รางวัล รางวัลรองผู้อำนวยการดีเด่นประเภทศูนย์การศึกษาพิเศษ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ จำนวน 1 รางวัล รางวัลผู้มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น จำนวน 1 รางวัล รางวัลครูและบุคลากร จำนวน 22 รางวัล ดังนี้ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ดระดับชาติ ครั้งที่ 10 รางวัลระดับเหรียญเงิน ครูผู้สอนยอดเยี่ยมด้านวิชาการ จำนวน 1 รางวัล ด้านการบริหารจัดการ จำนวน 1 รางวัล ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน จำนวน 1 รางวัล รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดินเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท จำนวน 3 รางวัล รางวัลผู้มีมารยาทไทยดีเด่น จำนวน 8 รางวัล รางวัลผู้ปฏิบัติงานดีเด่นจำนวน 3 รางวัล รางวัลผู้ปฏิบัติงานให้ราชการโดยไม่มีวันลาจำนวน 5 รางวัล และรางวัลผู้เรียนจำนวน 41 รางวัล ดังนี้ รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง การแข่งขันร้อยลูกปัดจำนวน 10 รางวัล รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันโยนโบว์ลิ่งจำนวน 5 รางวัล รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง การแข่งขันประกวดร้องเพลงจำนวน 3 รางวัล รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 เหรียญทอง การแข่งขันประกวดมารยาทงามอย่างไทย จำนวน 3 รางวัล รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 เหรียญทอง การแข่งขันโยงเส้นจับคู่ภาพที่มีความสัมพันธ์กันจำนวน 7 รางวัล รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 เหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพส่วนประกอบของใบหน้าจำนวน 5 รางวัล และรางวัลกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมจำนวน 6 รางวัล ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ในเรื่องการพัฒนาคุณภาพ การให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มเด็กที่มีความบกพร่องด้วยรูปแบบ BTS Model มีวิธีการดำเนินการดังนี้ 1. ศึกษาสภาพปัจจุบันและความต้องการจำเป็นของการพัฒนาคุณภาพการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มเด็กที่มีความบกพร่องด้วยรูปแบบ BTS Model ด้วยการใช้แบบแสดงความคิดเห็น 2. สร้างความเข้าใจกับผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง ในองค์ประกอบ BTS Model ทั้ง 3 ด้าน คือด้านผู้เรียน ด้านองค์กร และด้านประสานความร่วมมือ ด้วยการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ 3. พัฒนาผู้เรียนที่รับบริการภายใน รับบริการที่หน่วยบริการ และรับบริการที่บ้าน ผ่านแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล แผนการสอนเฉพาะบุคคล จัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ให้กับผู้เรียนอย่างเหมาะสม และมีการนิเทศติดตามผลการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง 4. สร้างเครื่องมือและกำหนดเกณฑ์การวัดประเมินผลที่สอดคล้องกับการพัฒนาผู้เรียนในแต่ละกิจกรรม ด้วยแบบประเมิน แบบสังเกต แบบฝึกปฏิบัติ 5. เก็บรวบรวมข้อมูลการพัฒนาผู้เรียนเพื่อนำมาวิเคราะห์และสรุปผลเป็นระยะตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล 6. สรุปผลการพัฒนาความก้าวหน้าของผู้เรียน 7. ประเมินความพึงพอใจของผู้ปกครองในการพัฒนาผู้เรียนด้วยรูปแบบ BTS Model ผลจากการดำเนินการ จากการนำรูปแบบ BTS Model ควบคู่กับวงจรคุณภาพ PDCA มาใช้ เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพในการบริการที่เหมาะสม มีการจัดสภาพแวดล้อมที่คำนึงถึงความปลอดภัย ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนและต่อหน่วยงาน ส่งผลให้เกิดคุณภาพดังนี้ 1. ด้านผู้เรียน ผู้เรียนร้อยละ 99.66% มีพัฒนาการตามศักยภาพเป็นรายบุคคล ที่แสดงออกถึงความรู้ความสามารถตามที่ระบุไว้ในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข 2. ด้านครูบุคลากร ครูและบุคลากร100%ได้รับการพัฒนาวิชาชีพและเทคนิควิธีการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องเหมาะสมตรงกับความต้องการของผู้เรียนเป็นรายบุคคล 3. ด้านผู้ปกครองและชุมชน ผู้ปกครอง100%มีความพึงพอใจในการพัฒนาคุณภาพการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มเด็กที่มีความบกพร่องด้วยรูปแบบ BTS Model ด้านสถานศึกษา สถานศึกษามีการบริหารจัดการที่เป็นระบบ มีการจัดสภาพแวดล้อม การให้บริการ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่คำนึงถึงความปลอดภัย ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา จากการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2564 ถึง พ.ศ. 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา และรางวัลสถานศึกษาจำนวน 6 รางวัล คือ 1. รางวัลทรงคุณค่าสพฐ.โอเบกอวอร์ดระดับชาติครั้งที่ 10 รางวัลทรงคุณค่าสพฐ.โอเบกอวอร์ดระดับชาติครั้งที่ 11 รางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการ รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 3 ดาว รางวัลสะอาดบุรีจูเนียร์โครงการโรงเรียนปลอดขยะสู่ความยั่งยืนทีมน้องใหม่ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษระดับเหรียญทองแดง และรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยปีที่ 2 ประจำปี พ.ศ. 2565 ดิฉันขอจบการรายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลงประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 และขอขอบพระคุณท่านประธานคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงมา ณ โอกาสนี้